สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ วันนี้ก็รับงานทำถนนอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นหินคลุกนะครับ ของทีมงาน เฮียนะครับ พี่ชายจากทีมช่างอบจ.มหาสารคามนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ ลูกพี่เป็นอย่างสูงเลยนะครับ ให้ความไว้วางใจ ให้ทีมงานน้องชายเนี่ยมารับใช้ครับ วันนี้ก็เส้นที่สองแล้วนะครับ ก็ ไปมื้อละสองเส้นครับ ทั่วจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ ขอบพระคุณพี่ชายเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ให้ความรัก ความเมตตา ความไว้วางใจทีมงานน้องชายนะครับ อันนี้ไม่ได้เอารถไถมาครับ เอารถ ไถ อีพ่อผู้ใหญ่ครับ ไถเลยมื้อนี้นะครับ ออกมาไกลบ้านครับ วันนี้ออกจากบ้านมาประมาณ 60 กิโล นะครับ ก็ ให้ลูกพี่หารถไถ ทางนี้เลยครับ ก็ได้รถไถ คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านครับ <laughs> นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ อยากได้หินคลุกสวยๆนะครับ ไปใส่ไปเฮ็ดถนน ไปทงไฮ่ทงนาไป บ้านนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 083-454-4565 ครับ พร้อมรับใช้นะครับ ทุกๆท่านเลย นะครับ หินคลุกงามๆครับ สวยๆเลยนะครับ แน่นๆเลยครับ ก็ ราคาเป็นกันเองครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ มาบอกข่าวพี่น้องนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ